ขอให้ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ขอให้มีแต่ความสุขสมหวัง และก็สุขสดชื่นตลอดปีใหม่นี้นะครับ
ในฐานะตัวแทนแผนกศัลยกรรม Thonburi Bamrungmuang นะคะ ดิฉันก็ขออวยพรให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองรวยๆปังๆในปีใหม่นี้นะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีรวมทั้งสุขภาพที่ไม่แข็งแรงก็ขอให้ทิ้งไว้ที่ปีเก่า แล้วก็ปีใหม่ร่ำรวยปังๆไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอสิทธิชัยพิญโยพจนาถนะครับ อายุรแพทย์ต่อมไร้ท่อประจำโรงพยาบาล Thonburi Bamrungmuang นะครับ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันปีใหม่นะครับผม
Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ พวกเราแผนกทางเดินอาหาร ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสดใสชื่นบานนะคะ มีแรงใจในการทำงานในปีต่อๆไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอกุลนะคะ
หมอแพรค่ะ
ค่ะ พวกเราจากแผนกเอ็กซเรย์นะคะ ปีใหม่ปีนี้เนี่ยก็ขออวยพรให้กับทุกท่าน มีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำร่ำรวยๆทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมออมพร ศูนย์จักษุและเลสิก โรงพยาบาล Thonburi Bamrungmuang นะครับ ปีใหม่ที่จะถึงนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข สมหวัง มีเงินมีทองใช้จ่ายนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับ ร่างกายแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปครับ
สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สนุก และก้าวเข้าสู่ปีถัดไปด้วยรอยยิ้ม ให้เป็นอีกปีที่ดีของทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ หมอชลิดานะคะ สวัสดีปีใหม่ปี 2566 นะคะ ขอให้ทุกคนทิ้งสิ่งเก่าๆไว้กับปีเก่า แล้วก็รอเปิดรับสิ่งใหม่ๆในปีใหม่นี้ ให้ทุกคนมีความสุข รวยๆ เฮงๆ ปังๆ สมหวังตลอดไปนะคะ
สวัสดีค่ะ หมอเกษรินจากศูนย์หูคอจมูกนะคะ สวัสดีปีใหม่ปี 2566 ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ส่งความรักจากหมออ้อมนะคะ มอบให้ทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีขึ้นในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์นะคะ ทุกๆอย่างเนี่ยขอให้เกิดแต่สิ่งที่ดีๆ ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ